เยาวชนจากโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวนเชิงปฏิบัติการทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนใน
เท้าเขียวขยับมาหน่อยลูกเออพ่อพ่อโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะโอ้โหแดด
เมื่อวันที่ 1 กันยายน ที่สนามฟุตบอลเทศบาลเมืองหนองปรือ โรงเรียนวัดสุทธาวาส ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนเทศบาลเมืองหนองปรือ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายวินัย อินทร์พิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ เป็นประธานกล่าวปิดโครงการ พร้อมมอบใบประกาศให้กับเยาวชนผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งมีนายศราวุธ อมรธรรมศิลป์ ปลัดเทศบาลเมืองหนองปรือ เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้มีนายวันชัย แสนงาม รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ นายธนพล ชัยพร เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ฝึกสอน และเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ เข้าร่วม สำหรับการจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะเล่นฟุตบอลเยาวชนเทศบาลเมืองหนองปรือ ประจำปีงบประมาณ 2567 จัดขึ้นเพื่อเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเด็กและเยาวชน ที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาฟุตบอล ให้ได้รู้เทคนิค การเล่นเป็นทีม รู้พื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากล รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีม ปลูกฝังความสามัคคีของผู้ร่วมกิจกรรม สร้างให้เป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และเคารพในกฎระเบียบกติกาการแข่งขัน สามารถนำทักษะที่ได้รับการอบรมไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ มีเยาวชนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองปรือเข้าร่วมกว่า 160 คน อบรมตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567
ค่ะ ค่ะโอ้โหแดด ขอบคุณ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ในวันนี้ การฝึกอบรมทักษะการเล่นฟุตบอล ให้กับเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือจำนวน 176 คนนั้น เทศบาลเมืองหนองปรือได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาด้านกีฬาและนันทนาการจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการเล่นฟุตบอลเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ เพื่อเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเด็กและเยาวชนที่ชื่นชอบ การเล่นฟุตบอลให้รู้เทคนิคการเล่นเป็นทีมรู้พื้นฐานการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านบัดนี้ได้เวลาทุกคน
1 2 3เฮนะครับ 1 2 3โอ้ยอย่างรถพยาบาล
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.